สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวบันเทิง
พรุ่งนี้พีทมาอีกไหมอ่ะ
มามาพรุ่งนี้มาค่ะ
พรุ่งนี้ขายของปะ
พี่พีทเร็วอีก้
ได
เร็วอีกห้า
ติดตามหน่อยนะครับ
อีกห้าร้อยคนจะหกห้าศูนย์แล้ว
ฮะ
อีกห้าร้อยคนเร็ว
ติดตามหน่อยนะครับ
พี่พีท พี่พีทพูดพูดลิฟต์ใหม่หน่อยได้ไหม
ลิฟต์นะครับลิฟต์ เออเรามีเรามีสองสี
โชว์ให้ดูด้วย
พี่พีทเร็วแปดสิบเก้าบ้านแล้ว
เรามีสองสีสีนี้ เป็นเป็นเบอร์ศูนย์หนึ่งสีนี้เป็นเบอร์ศูนย์สองครับ
อีกสี่ร้อยคนแล้วสี่ร้อยคน
สีคล้ายๆกับกล่องเลยนะครับเป็นสีชมพูกับสีนี้ ชมพูอ่อนๆ หนึ่งแท่งสองร้อยสี่สิบแต่ว่าถ้าเอาสองแท่งสามร้อยเก้าสิบเก้านะครับ
เป็นลิฟต์ของใครคะ
เป็นลิปของเราทั้งคู่ค่ะ
พี่พีจะทำลิฟต์ไว้เอาเงินไปสร้างบ้าน
เดี๋ยวเราจะมีสีออกมาอีกห้าสีเป็นเจ็ดสี
เลยเหรอ
เกินไป
ใช่ค่ะ
แบบเนี้ยเหรอ
ใช่แบบนี้
ไม่ไหวหรอก
หาใครขายอ่ะ
แล้วเราก็จะมีกล่อง limited ตอนปีใหม่
หาเรื่อง
หา
<laughs> ดีไหมครับ
เลยเหรอ เราควรทำสีใหม่ฉลองครบรอบแบบหนึ่งแสนชิ้นหรือปะ
หนึ่งแสนชิ้น
ควรไปหาอะไรเอ็ก นึกออกปะเป็นแพ็กเกจที่แบบเอ็กเฉย
ให้พี่ ก็ให้พี่ติดต่อไอ้นี่ไง วิกเกอร์วิกเกอร์
ใช่แล้วฉันคนเดียวแหละที่เอ็ก
ถ้าเอาแบบ mass mass หน่อยก็ต้องเป็นดิสนีย์
ชินจัง
โอเคไม่มีใครซื้อจบ
ทำไมอ่ะ
นอกกระแสสุดๆ
จริงๆ
I O U X ชินจังจากพี่พี่เก่งมองบนฮะพี่เก่งมองบนทำไม
คิว
มันมาเห็นนี่กล้องวงจรปิดนะ รู้แล้ว
คิวน่ากลัว
I O U X จิ๊บเสียง I O U X
ขอบคุณครับ
โอเคแป๊บนึง
อุ้ย
ยังมีอีกไหมครับ
เห็นพอดี
ไม่ไม่ไม่
อุ้ยจะครบร้อยแล้วจริงๆด้วยเก้าสิบสี่แล้วอะ
ใช่พี่พีทเร็วอีกสามร้อยคนพี่บุ๋มจะหกร้อยห้าสิบเค
ขอบคุณนะครับ
แล้ว
ช่วยติดตามช่องนี้หน่อยนะครับ
ถ้าใครติดตามจะได้เจอพี่พีทบอกเร็ว
เจอที่นี่
ใช่เจอบ่อยๆ
เจอบนจอครับ
จะได้ดูพี่จะได้เลี้ยงพี่พีทบนหน้าจอ
หนูไม่ชอบลูกพักอ่ะ แก่
อีกสามร้อยคนเร็ว
คุณพิษรับไหมครับศูนย์ สองเบอร์
ทุกคนฝากกดติดตามด้วยนะคะช่องแก้มหมูแฟคทอรี่มันไลฟ์สดไม่ได้เนาะช่องนี้เป็นช่องจริงช่องช่องใหม่สักพักหนึ่งละ
รับสิได้ครับ คุณชนทิชานะครับ
เร็วคนไม่ค่อยขึ้นเลย อ่ากดติดตาม creator ขอบคุณนะคะ ช่องจริงนะคะช่องไลฟ์สดนะช่องช่องหลักมันไลฟ์ไม่ได้แล้วมัน TikTok แบนนะคะ
คุณเครือมาศนะครับ
แต่ว่าช่องหลักยังลงคลิปอยู่นะ อีกสองร้อยคนเร็วจะหกแสนห้าแล้ว ขอบคุณนะคะ
คุณ
อีกสองร้อยคนจะหกแสนห้าแล้วเร็ว
คุณพันภาริสานะครับ
เสียงดังฟังชัดสิคะนักเรียน
เสียงดังฟังชัด
พี่บุ๋มเลยอีกสองร้อยคนพูดเร็ว เร็วอีกสองร้อยคนจะหกแสนห้าแล้วเขาดาวเขาดาว
เสียงดังฟังชัด
คน
คุณจันเจ้านะครับ
อุ๊ย จันเจ้าไหนอ่ะ
คิวก็อยู่กับนางร้ายเยอะจนนิสัยเริ่มเป็นนางร้ายแล้วนะให้น้องชิมสิคิวให้น้องชิมสิคิว
คุณณฤมลนะครับ
พอปะ แกงเราร้ายสุด
จริง ทำไม
แกงเราเกลียดเขา
เกลียด
เกลียด
เพราะเขาตั้งแต่
คุณสุนิสาครับ
หรือว่าจริงๆเขาเป็นโลกส่วนตัวของเขาว่าเป็น character เขาอะ แล้วเขา
หกร้อยห้าสิบเคแล้ว
หรอ
ใช่
ยางพี่พีชเหลืออีกหนึ่งร้อย
เหลืออีกหนึ่งร้อยนะครับ ช่วยกดติดตามหน่อยนะครับ ช่องนี้แหละ
ลด
คุณปะ ทิตตานะครับ
เขาก็ฟ้องทุกคนเลย
เดี๋ยวเขาขอด้วย
ฮะ
แต่สักหนึ่งเขาอ่านหมดเลย หกร้อยห้าสิบเคแล้วเย้ ดีใจอะไรวะ
<laughs> รอ
เจ้าของช่องยังไม่ดีใจเลยงงมาก
อีกสามอีกสามออเดอร์ครบร้อยแล้วนะครับ เราจะได้เลิกงาน
เฮ้ย
คุณจุธามาศครับ
คุณกินหมูกระทะ ลุยให้นางหน่อย ชุดในตำนานนะอ๋อเช่ามาเหรอ
คุณกนกวันนะครับ
แล้วเป็นหมูกระทะนอกบ้านด้วยนึกออกปะ
แล้วตอนฝนตกด้วย
ตอนแรกนึกว่าตั้งในบ้านนะหนู
ตัวนี้แหละ ให้มันสวยหน่อย
จริงๆตั้งในบ้านน่าจะสวยกว่านะ
ฮะ
จริงๆตั้งในบ้านน่าจะสวยกว่านะ
ฮะ
หรอ
ได้ไงอะ
ฮะ
หา
เออ หรอ
ฮะ
ไม่เพราะชุดอะรอรออ่าได้เดี๋ยวลองดู
ไม่เราเปิดไฟเราลดเพิ่มได้อีกปะหนุ่ยเปิดครบยังเลิก
อ๋อใส่หยอดไฟแล้วแขวนไฟไฟแล้ว
คุณนานะนะครับ
ไม่ใช่แต่เราเปิดไฟเพิ่มได้อีกปะ
หกร้อยห้าสิบจุดหนึ่งเค แล้วขอบพระคุณนะคะ
เหลืออีกสามออเดอร์ครบร้อยนะครับ
เย้
ช่วยหน่อยนะครับ จะได้เลิกงาน จริงๆ
หมดแล้วเหรอบ้านเรา ไฟก็
อ่ะเร็วแม่อีกสามออเดอร์พี่พีชจะเลิกงานละ
แชมพูสองอ่ะ
คุณมาลิสานะครับ
เอ๊ะ พี่ฝนหรือเปล่าไหนขอดูหน่อย
อ่ะอันนี้ค่ะ
ชาลิสาไหมล่ะพี่พีชชอกเชอ
ใช่หรือเปล่า อ๋อเหรอไม่รู้
ชาลิสาเออพี่พีชไม่ค่อยเก่งภาษาไทยกับทุกคนเดี๋ยวรอดูคลิป
คนไม่ดีอยู่แล้ว
นี่นี่นี่อ่านเอาคิวอ่านชื่อนี้ อันนี้บอกกับคิว
อู่ช่างเอะโชคอัพสาย อู่ช่างเอะโชคอัพสายเลี่ยงอาจจะเป็นสายเลี่ยงเมืองอะไรอย่าง
คุณอู่โชคอัพนะครับ
พี่แกล้งนะ
เก่งกว่าน้องหรอกล้อง
อุ้ยขนาด
มันสองอ่ะต้องห่อให้เขาป่ะ
ช่างอู่เขายังมาลุงปากเลยอะแล้วเราเป็นคนธรรมดา
คุณเสาวลักษณ์ครับ
พี่อุ๋ม
หืม
คนที่เขาทำอู่เขายังบำรุงริมฝีปากเลยอะ
โอ้
แล้วมันจะอัดคลิปได้ไงฝนมันดัง
หรือว่าจะอัดในบ้านวะ
เสียงฝนมันดังอะ
ไปเคลียร์โต๊ะโต๊ะกินข้าวเอา
คุณจันจิลาครับ
มันอัดไปได้ปะ ฝนมันตกเกิน เสียงฝนจะเข้าไหม
เข้า ยัง
ยังค่ะน่าจะ เออคืออาจจะแบบ
ไฟจะไม่ดูดใช่ปะ
ถ้าไฟดูดนี่คนดูเต็มเลยนะคลิปเนี้ย
พี่ พี่พีท มันอาจจะเป็น
พี่พีน้องเฟสวันดี
สวัสดีครับ
พี่พีทกับพวกไปเรื่อยแบบว่าถ้าไปดูคนดูคลิปเต็มเลยนะ
หรือจะอยู่ตรงนี้เหรอ
มันอาจจะมีคลิปต่อเป็นคลิปเศร้านะ
ถ้าตรงนี้ก็ต้องเคลียร์ของ ก็เหมือนวันที่เราทำเอลอตเตอรี่อ่ะ
ตบหวย
ถ้ามันไม่หยุดจริงๆก็ต้องเข้ามาถ่ายข้างใน
ใช่
แล้วดูมันจะหยุดไหม
ไม่น่า เปิด
ร้อยเจ็ดร้อยเจ็ดแล้ว
ใช่ไหมคะ พี่พีเป็นคนเก่งจังเลยสมแล้วที่หนูให้รางวัลพี่พี อ่ะให้อีกรอบนึง
ทะลุร้อยบ้านแล้ว
เย้ มันเงินมันก็เข้าพี่พีอยู่ดีอ่ะ เก่งจัง
เก่งไหม
ดูสิเราคนเรามันเหนื่อยมากกว่าจะได้เงินแต่ละบาทเอาดูดิ
หนึ่งชั่วโมงครึ่งได้ร้อยบ้าน
ซึ่งถ้าเป็นแต่ก่อน
ร้อยร้อย ร้อยเจ็ดบ้าน
ซึ่งถ้าเป็นแต่ก่อนก็คือ สะบัดเลย
คุณวันวิสาครับ
เขาเกิดวันวิสาขะชัวร์
โอเคเราครบแล้วเราได้ลงแล้วเลิกงาน
ยังยังไม่ครบ แล้วที่เขาสั่งมาแล้วล่ะคะ
ตอกบัตร ฮะ
มันมีอีกแป๊บนึง
เดี๋ยวที่เหลือทยอยแพ็คให้นะครับ
ไม
เราต้องล่งแล้วใช่ไหม
ยัง
พี่พีทเหนื่อยแล้ว ใช่ไหม พี่พีทคือไม่อยากแพ็คแล้วดูออก
ฮะ
พี่พีท
นี่แหละอาชีพอินฟู
ฟังนะพี่พีทเขามาไลฟ์สดขายของใช่ไหมหลังกล้องอ่ะเขาบอกว่า ก็ไม่เห็นจะยากกันเนี่ยการไลฟ์ขายของอ่ะ พี่คิดว่ายากกว่านี้อีกซะอีกแล้วพี่บุ๋มบอกว่าพี่พีทลองมาแพ็คดูค่ะ คือตอนนี้รู้ยัง
เออรู้แล้วแพ็คแล้วมันเหนื่อย
ว่าเวลาแพ็คมันเหนื่อยรู้แล้ว
อันนี้มันแพ็คง่ายนะยังไม่ต้องห่อ
แพ็ค คือตอนยืนขายอ่ะ
ใครอยากเห็นพี่พีทห่อมั่ง
ไม่มีเลย ไม่มีใครอยากเห็นเลย
เขาเขาพับอะตอนแรกก็คิดว่ายากนะขายของอ่ะก็ไม่เห็นยากนี่
คุณเจี๊ยบนะครับ
เดี๋ยวอันนี้ต้องห่อ
พี่บอกว่าลองมาแพ็คดูค่ะ ลองพี่พีบับเบิ้ลสิ
ต้องกันหัวนะไม่งั้นมันมันมันแตก
ล็อก
ต้องห่อทีละอันพี่พีท
ฮะ
ต้องห่อทีละอันนะคะ
โอ้ย
เราต้องระวังหัวเพราะหัวมันแตกได้หัวมันหักได้
ล็อกล็อกคอนิดนึง
ของเอ
ใช้ด้านไหนอ่ะ ด้านนี้ด้านนี้น่าจะด้านนี้ มันจะได้ปอแปะ
มันจะได้ปอบแปะ อ่ะอ่ะ
นี่เขาห่ออย่างนี้นะครับ
เออเออเออ
เออเป็นไงล่ะ แล้วก็ล็อกหัว
เออ ล็อกหัว
เออ
พี่พีไม่คิดจะพับให้มันสวยงามเหรอ
เนี่ยสวยแล้ว
แล้วมันเปลืองไซส์
ฮะ
พอตูดมันยาวอย่างเงี้ยมันก็จะต้องใส่ไซส์ใหญ่
ไม่จริง
โดนพี่บุ๋มบ่นแน่
พี่บุ๋มไม่บ่นหรอกพี่บุ๋มไม่เห็น
สองเอ
นี่ไงเดี๋ยวมันใส่สองเอไม่ได้เพราะว่าตูดดูดิ
ไม่รู้ว่าทำยังไงก็ได้ให้มันใส่อันนี้ได้เพราะปกติเราใส่อันนี้ค่ะ
ได้ใส่ได้ ฮะให้สองบีมาด้วยเหรอ
ไม่ไม่ของอีกคนนึง
เผื่อไหม เผื่อไม่พอเหรอ
อันนี้แชมพูสองขวด
ใช่ใช่สวยแล้วใช่ มีแต่คนบอกสวยไหมห่อสวยมาก นึกว่าห่อของขวัญ จริง
อ๋อ แล้วหญิงทำคลิปให้พี่พีทด้วยแต่ไม่ยอมปักตะกร้า พี่หญิงเขาทำคลิปแต่เขาไม่ยอมปักตะกร้างงปะ เขาไม่ปักตะกร้า
หนูเอาอะไร เอา สอง อันนี้
นี่ไงสอนน้องให้นี่ดีกว่า
อันนี้ไม่อันนี้รอบที่แล้วสั่งมะม่วง
ทำ TikTok ปักตะกร้าจะได้เงิน
นี่เขาสั่งมะม่วงที่ให้เยลลี่ไปรอบนี้สั่งเยลลี่ให้เอามะม่วง
ก็นะ
เย็นเย็น
คลิปปักตะกร้าเราก็จะได้ค่าคอมเออในหน้าง่ายๆพอมาอยู่ทีมแก้มบุ๋มอย่างเงี้ย เออ
เอ้าหนูแม่แอบดูทำไมอ่ะ
เนี่ยฉันปักคลิปฉันแค่เอาพี่บุ๋ม
อุ้ยอ่ะ นี่ห่อสวยมาก
กำลังจะหาทางเปลี่ยนแล้ว
คิด
ทำไงจะได้เงิน
ว่าข้างนอกไม่รอด
คิดว่า
จากการแบบ
ห่อของขวัญ
ทำคลิปแล้วปักตะกร้า
อืม
ห่อสวยไง ไม่กล่องมันเล็กจังอ่ะ
แล้วคลิปมันก็จะรันไปเรื่อยๆพอคนกดเออได้เงินค่าคอมอะไรอย่างเงี้ย
กล่องมันแค่นี้
ห่อสวยค่ะ
ทำไปเรื่อยๆเนี่ยเยอะอยู่นะยังไม่ได้ถอนออก
ใช่ใช่เห็นไหม
ก็ได้มันก็ได้เข้ามาแล้ว
ขายอะไรอ่ะ
รีบไงบอกให้น้องๆทำปักตะกร้าฝึก
ถ้าถ้าแอปถ้าถ้าคลิปมันติดนะ
เออถ้าคลิปมันติดนะก็ทำไปเรื่อยๆอะไรนะ
แต่ถ้าคลิปไม่ติดบางทีก็ขายไม่ได้หรือบางทีก็ได้แค่ชิ้น
จริงพอดีเลย
ไม่หักไม่หักถ้าเข้าอะไรแล้วคือไม่หักแล้วปล่อยไว้ได้เลย จริงๆแล้วก็กดถอนไปได้เลย เดี๋ยวค่อยถอน แต่เห็นเยอะๆไปเรื่อยๆแล้วค่อยให้เป็นเงินเย็นอยู่เรื่อยๆ ทำเรื่อยๆเหมือนเราแค่ทำเรื่อยๆแต่เขาก็เออทำทิ้งไว้ก็รู้ว่าอุ๊ยดุ้งอยู่นะ ใช่ ใช่ แต่ว่าไม่ จริง จริง
ห่อสวยมาก
แจกของกินแน่ๆก่อน
อ๋อ อุ้ย เดี๋ยวนะเราใส่ชื่อให้
อ่ะ
มะม่วง
ของ เยลลี่มะม่วง
เอาแต่หนูไม่ให้ชื่อมะม่วงมา
นี่เป็นการเติมพลังน้องๆเลยนะ
นี่ค่ะ เฮ้ย แล้วเมื่อกี้อยู่ไหนวะ
อะไรคะนี่ไง นี่ไง
พี่เก่งเอามะม่วงทับไว้สองอันอยู่แล้วใช่ไหม
ถูกแล้วค่ะ
หน่อยลูก
เมื่อกี้มันมีมะม่วงสองอันเนาะ
เออใช่มันมีมะม่วงพี่แบบมะม่วงอยู่
เรา
เหลืออีกอันหนึ่ง
อันนั้นอะไรอ่ะ
มะม่วงของคนนี้
อร่อยไหม เลิศเนาะ จะหวานสะบัดเหมือนกินมะม่วงเลยเนาะ
เรา เราจะไปตอกบัตรเลิกงานแล้วนะครับเสร็จแล้วงานวันนี้
ยังค่ะ ในนี้ค่ะ
ไหน
ในนี้ในถังเนี่ย
คิ้วในถังนี้ ไม่ไม่คิดจะช่วยกันเลย
นี่ช่วยอยู่นะเนี่ย
เออ พี่พีเริ่มเหนื่อยแล้วเห็นปะ
ไม่ห่อห่อมะม่วงยากยากหนูเก่งที่สุดเลย
สรุปยากหรือไม่ยาก
จริง
ไม่คิดจะช่วยเลย ส้ม
โอ้ยให้พี่พีอ่านก่อน
เอา
ขา
คือเพราะว่าพี่พีไอ้นี่ไง
อ่าอ่าเดี๋ยวแปะให้แล้วพี่พีทอ่านพอนะ
ให้เขาอ่านเลย
ไม่ก็หนูใส่ไว้ในนี้ง่ายแล้วพี่พีทเอายกอ่านแล้วใส่อย่างนั้นไง เขาอยากให้อ่านชื่อใช่ไหมล่ะ
ต่อเวลาอีกกี่นาทีไป
นี่เป็นกล่องแรกที่แปะไม่สวยเลยนะจริงๆ
นี่พีแกงฉันอยู่นะ
พลาดด้วยครับ
อ๋อต้องคาดด้วย
ใช่เดี๋ยวไม่
อ๋อได้ครับ
ไม่ใช่ฝากคุณพีนะอ่านชื่อแล้วก็แปะ
ได้ครับ เออลืมอ่านลืมอ่านชื่อไปหลายคนเลยขอโทษครับ
กี่นาทีกี่ชั่วกี่โมงละ เดี๋ยวบอกเวลาแล้วไปแล้วให้
หกโมงห้าเก้า
อีกกี่นาทีห้านาที
ตอนนี้หกโมงห้าเก้า
ห้านาที
นะห้านาทีเขาดาวห้านาที
พี่พีบอกหน่อยห้านาทีไปแล้วนะ
อีกห้านาทีไปแล้วนะครับ
ทุ่มห้านาทีไปแล้วกันเนาะ
ทุ่มห้านาทีไปแล้ว คุณ กุ๊ก คุณกุ๊กเลยครับ มะม่วง หนึ่งถุงใหญ่ อืม อันนี้คือ มะม่วงกับลิปนะครับ คุณวิภารัตน์นะครับ
ได้ ใช่แต่จริงๆถ้ามาคันลอกอะคันลอกพี่ก็ฝากพีได้
มะม่วงเหรอครับสามร้อยหกสิบป่ะ
แต่ว่าของพี่มันจบ
สองร้อยสามร้อยห้า
ไปเอง
สามร้อยหกสิบสามร้อยห้าห้าครับ
เท่าไหร่หรอ สามร้อย อร่อยใช่ไหม
อร่อยนะอร่อยครับ
เอาละแม่ แม่มันจะเป็นเบาหวานนะหนูไม่ซื้อไปให้แม่เลยอ่ะกลัวแม่ติด เพราะแม่หนูเป็นเบาหวานอยู่ พี่พีชอ่านที่แปะแล้วค่ะแล้วก็โยนค่ะ
คุณ สสิ คุณกระต่าย
เนี่ย
พี่มีถุงให้อีกใบหนึ่งนะลูก
นะครับ อุ้ยคิวแปะเร็วมาก คุณฉันทิตานะครับ
อันนี้ฝากแบบ
คุณเมฆสุวรรณ คุณจันฉายนะครับ คุณ สุวรรณศรี
อุ๊ยขอโทษ
ส่งพอปะลูก
พี่เก่งมันหมดแล้วเนาะลองดูให้หน่อยว่า
อืม มันพี่ตอบกล่อง
คุณ ณัฐกมลนะครับ คุณสุภักดิ์ คุณวาลิกา คุณกนกพร
หมด
คุณหมดหมดแล้วอ่ะ
เร็ว สามนาทีสุดท้ายค่ะ ตัดยอดแล้วสามปิ้นรอบนี้คือไปแล้วนะ
อุ้ยเราขายได้ร้อยยี่สิบเอ็ดบ้าน
แถม follow เพิ่มขึ้นมาด้วยพี่พีทลดมาก
ขอบคุณนะครับ
พี่พีทเก่ง
เราต้องไปแล้ว
ถ้าเป็นไปได้ขอล้าน follower ได้ไหมวันนี้
ฮะ
ฮะ
พี่พีททำได้
ไปแล้วไปแล้ว
ไม่มีแล้วไม่มีคนโอนไม่มีคนจ่ายแล้วอ๋อมีสิบเอ็ดคนพี่พีช
บายบายครับ
เราจะไปตอนเหลืออีกสองนาทีสามนาทีไง
ก็นี่งานปิ้นมาเลยสาม หลังจากนี้ไม่ได้อ่านชื่อละ
พี่พีชอ่านชื่อเลย
อ่านชื่อ
มาเดี๋ยวหนูแปลให้พี่อ่านมา ปิ้นมา
นี่เรามีของเล่น
ทำไมอะคะพี่เก่ง
อันนี้ เราอวดอย่างอื่นได้ไหมนอกจากลิปอ่ะ
ได้
แต่รอดูเลยค่ะ
ได้เหรอ นี่เรามีอันนี้มันเป็นของเล่นแบบที่พอเปิดปุ๊บ มันเห็นตัวเป็นของเล่นโผล่ขึ้นมา
เดี๋ยวเขาหาว่าขี้อวดนะ
ฮะ
เดี๋ยวเขาหาว่าขี้อวดอีกนะ
เขาบอกว่ามันจับแล้วเลี้ยง เลี้ยงได้ด้วยเอามือไปจับมันครับแล้วพอมันเปิดมามันเป็นอีกตัวหนึ่งนะมันสับไปเรื่อยๆ
มันเป็นแบบดิจิตอล น่ารักเนาะ
น่ารักเนาะ ดีดี
เอาละเยลีมุมอยากได้ละ
ดี มันเป็นของเล่นใหม่เดินไปบังเอิญเจอที่ทอยอาร์ นี่นี่มันจับนี้ได้ครับ
คุณกรีดร้องทำไมอ่ะดิวเอาอันนี้ไป
เออใช่ใช่มันร้องด้วยครับ
อันนี้สามอันนี้แบบคู่ เก่งท่านี้เก่งไป พี่เก่ง
สามเลพีก็คือคู่ใช่ไหม
ถ้าถ้าศูนย์สามใช่
คือถ้าไม่ใช่ก็คือพีนาศแล้วนะเมื่อกี้แปะไปหลายอันมาก
จริงป่ะ
จริง
สามคือคู่ค่ะ
ก็ในคู่ก็คือในรังนี้ไง
ฉันโยนฉันใส่ไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
คุณสายฝนนะครับ
พี่เก่งค่ะ
ขา
หมด
คุณสุนิสา
ยังไม่หมดคิวเดี๋ยวก่อน
อีกสี่อีกหนึ่งนาทีค่ะเขาดาว
ให้พี่พีอ่านชื่อเลยเดี๋ยวไปแล้ว
ไปแล้วนะครับ
หมดแล้วอ่ะ
ไปไปแล้วนะครับ
นี่นี่นี่อ่านในนี้อ่านในนี้ ไม่ได้ค่ะแม่เลย
จริงๆเรามีเสื้อเยอะแยะเลยนะเดี๋ยวรอวันที่ว่างจะมาไลฟ์นะครับ
พรุ่งนี้ไง พรุ่งนี้ไม่ไหวแล้ว
ไหว
ฮะ
ฮะ
ไหวก็ได้
อุ้ย
เข้าบ่ายอ่ะ เพราะวันนี้
คุณชัชนีนะครับ
ใช่ป่ะ
ชัดชะนีชะนีชัดชัด
ของคุณทีม
คุณนลินรัตน์นะครับ
หวานนะคะ
คือฝากคือฝากน้องอ่านไม่ใช่ฝาก
คุณวาสนาครับ อ๋อขอบคุณครับ อ้าวทำไมซ้ำกันนะฮะ อ๋ออ๋อคนละนามสกุลคุณวาสนาเหมือนกัน
จะหายวาร์ป
จริง นี่ค่ะพี่พีท
ไอ้มันคล้ายนี่ค่ะ
ศูนย์สามหมดเลยใช่ไหมลูก
คุณธัญรัตน์นะครับ
อ้าวศูนย์หนึ่ง
ไหน มีป่ะ
ก็พี่ผมส่งมา
นี่นี่มีสูตร
การขีดหลังขีดหลังอ่ะพี่พีทอ่านชื่อหน่อย
ไอ้นี่คืออะไรอ่ะใช่อ่ะถูกอ่ะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
ขีดหลังเอาออก
ศูนย์สองผิวขาวเหลืองแป้งดีเซ่
แล้วใครแปะอ่ะ
ไม่อันนั้นอันนั้นพี่
ครู
ไม่อันนี้อย่าเพิ่งอันนี้ยังไม่ได้แยกให้
ไม่
เอ้า
แยกให้อันนี้ก็ดีเซ่อ่ะ
ไม่อันนี้ดีเซฟพี่ทำแล้วอันนี้คืออะไร
อันนี้ได้ อันนี้ได้
นี่เยลลี่มะม่วง
อันนี้ไม่ได้
อุ้ยอะไร
โอเคแกงเวอร์ฉันคิดว่า
คิวอ่านก่อนนี่อะไร
อ้าว อันนี้ศูนย์สาม
อันนี้ใช่
ฉันคิดว่าแยกมาให้แล้วนี้
เกือบเกือบได้
บอกว่าให้อ่านชื่อเฉยๆ
อ่า
คุณเย็นตานะครับ
ไม่ฟังไง อันนี้สองอย่างเดียวป่ะอันนี้อันเดียวใช่ไหม
คุณ เอ็ม เค Shop
ไม่รู้
คุณจีราพรครับคุณกิตติมา
คิวแปะแย่มากเลยอ่ะ ดูดิ
ก็เขาแค่สแกนบาร์โค้ดปะ
โอเคเราต้องไปแล้วนะครับ
อันนี้นี่นี่นี่น้ำแร่เมอรากิ
อันนี้เยลลี่มะม่วง
คุณวิชุดา
อันนี้กี่อันพี่เก่ง
คุณศินีนาถ
สอง
คุณทิพรัตน์นะครับ คุณสุนินัชชานี่เหมือน
หมด
ประกาศรางวัลเลย โอเคบ๊ายบายครับ
รีบเลยอ่ะอยู่ไม่ไหวแล้วหรอ น่าสงสารเขาอยู่นะ
ร้อยยี่สิบเก้าบ้าน
มาพิเศษที่
จริงไหม จากเจ็ดบ้านนะ
เรารีบ เรารีบเลยนะเรารีบประกาศชื่อรีบไปอ่ะ
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
ไม่มีชื่อเขาเลยเอาอ่านชื่อเขาหน่อยอ่ะ
ไหนครับ
เขาอุตส่าห์ดูเธอนะพี่พีท
อ่านชื่อยังไงเหมือนเรียกชื่อคนไข้ ไม่เจออันไหนอะ
คิวนี้ใส่ อันนี้อะไร
ไปแล้วบอกว่าไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครั้งหน้านะครับ
นี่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  เก็ตอะไรน่ะเก็ตแป๊บ
Get Shop สอง บ๊ายบายนะครับ
ตกม่วงใช่แล้วนี่เขา
ปิดไงอะหนูอ๋ออ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
แป้งใหญ่บุฟเฟ่